สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลาห้าสามนะครับ โจทย์บอกว่าเซตคำตอบของสมการ log x ฐานสามกำลังสองลบกับ log x กำลังสามฐานยี่สิบเจ็ดเท่ากับหกตรงกับเซตคำตอบของสมการในข้อใดต่อไปนี้ แล้วก็ให้ choice มาสี่ choice นะครับ นั่นหมายความว่าข้อนี้นะครับ เราคงจะต้องแก้สมการหลักออกมา แล้วยังไงก็ต้องมาแก้สมการทีละ choice ด้วยว่าข้อไหนจะตรงกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์กำลังจะมาแก้สมการให้ดูนะครับ เอาเริ่มจากสมการหลักเลยละกัน ตัวนี้เวลาเราเห็นกำลังสองตัวนี้อยู่ ความหมายมันคือวงเล็บของ log x ฐานสามทั้งตัวนะครับ แล้วค่อยกำลังสอง ส่วนตัวนี้เนี่ยมันคือ log x กำลังสาม ยี่สิบเจ็ดเนี่ยพี่แบงค์รู้ว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นฐานสามเหมือนกัน แล้ว ยี่สิบเจ็ด มันคือสามกำลังสามอยู่ เท่ากับหก ซึ่งเรามีกฎพื้นฐานก็คือ log m ยกกำลัง n ฐาน a ยกกำลัง b สามารถเตะ n มาอยู่ข้างหน้ากับเตะ b มาอยู่ข้างหน้าได้ โดยการเป็นเศษกับเป็นส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ตัวนี้ของพี่แบงค์เนี่ยสามารถเปลี่ยนออกมากลายเป็นสาม log x แล้วก็เลขสามตัวข้างล่างนี้ก็เตะมาข้างหน้าด้วยเหมือนกันฐานสาม สามตัดสามไปเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวนี้นะครับที่มีอยู่ก็คือ log x ฐานสามทั้งหมดกำลังสองลบกับ log x ฐานสามเท่ากับหก ถ้าเรามาจัดรูปให้มันกลายเป็นตัว a นะครับใช้ทริค a มองให้ a คือ log x ฐานสามเราก็จะกลายเป็นแบบนี้ปะครับ เพราะฉะนั้นพอย้ายข้างกลับมามันคือ a กำลังสองลบ a ลบหกเท่ากับศูนย์แยกตัวประกอบตัวนี้คือ a ลบสามกับ a บวกสองเท่ากับศูนย์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้คือ a เท่ากับสามหรือลบสองแล้ว a คือ log x ฐานสามถ้ามีค่าเท่ากับสามหรือลบสองเนี่ยเราสามารถปลดล็อกโดยการที่เตะขึ้นไปกลับขึ้นไป x เลยมีค่าเท่ากับสามกำลังสามหรือสามกำลังลบสองซึ่งก็กลายเป็น x มีค่าเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับ กับสามกำลังลบสองมันคือหนึ่งส่วนเก้านะครับ ก็คือพื้นฐานธรรมดา ดังนั้นคำตอบที่เราต้องการคือยี่สิบเจ็ดกับหนึ่งส่วนเก้าทีนี้ถัดมาก็ต้องมาเช็ค choice ทีละ choice ถูกไหมครับ โอเค เริ่มจาก choice หนึ่งก่อนละกัน ตอนนี้ choice หนึ่งมันคือ log ฐานหนึ่งส่วนสี่แล้วก็ log ฐานหนึ่งส่วนสามแล้วก็ log ฐานหนึ่งส่วนสองของรากที่สาม หนึ่งส่วนเก้า x กำลังสองลบสองร้อยสี่สิบสี่ x บวกยี่สิบเก้าเท่ากับศูนย์โอเค โดยหลักการของเราก็คือเราจะต้องปลดล็อกจากตัวหน้านอกสุดออกไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ โดยการผลักหรือการเตะขึ้นไป แล้วให้มันกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ยกกำลังศูนย์ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นล็อกฐานหนึ่งส่วนสามแล้วก็ล็อกฐานหนึ่งส่วนสองทีนี้ไอตัวรากที่สามเนี่ยปกติพี่แบงค์ไม่ค่อยชอบในเรื่องล็อกเรามักจะทำให้มันกลายเป็นเรื่องยกกำลังเศษส่วน กลายเป็นยกกำลังหนึ่งส่วนสามตัวนี้ก็เลยกลายเป็น เก้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สองร้อยสี่สิบสี่ เอ็กซ์ แล้วก็บวก ยี่สิบเก้า เหมือนเดิม ทีนี้หนึ่งส่วนสี่ยกกำลังศูนย์มันมีค่าเป็นหนึ่งนะครับแล้วเราก็เลยปลดล็อกฐานหนึ่งส่วนสามตัวนี้เตะขึ้นไปอีกเหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็เลยกลายเป็นล็อกฐานหนึ่งส่วนสองของหนึ่งส่วน เก้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สองร้อยสี่สิบสี่ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบเก้า นะครับถ้ายกกำลังหนึ่งส่วนสามอยู่ แล้วฝั่งนี้เมื่อเราเตะหนึ่งส่วนสามขึ้นมาก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังหนึ่งซึ่งตัวข้างบนตัวนี้ที่มันเป็นหนึ่งส่วนสามอยู่เราสามารถเตะลงกลับลงมาข้างหน้าได้ถูกไหมครับกลายเป็นหนึ่งส่วนสามแล้วก็ล็อกฐานหนึ่งส่วนสองของหนึ่งส่วน เก้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สองร้อยสี่สิบสี่ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบเก้า เท่ากับหนึ่งส่วนสามยกกำลังหนึ่งก็ได้หนึ่งส่วนสามนั่นหมายความว่าตอนนี้นะครับหนึ่งส่วนสาม สองตัวนี้พี่แบงค์ตัดกันทิ้งได้แล้วก็มีค่าเป็นหนึ่งไปเพราะฉะนั้นคราวนี้ก็เหมือนเดิมคือจะปลดล็อกหนึ่งส่วนสองล็อกฐานหนึ่งส่วนสองตัวนี้โดยการเตะขึ้นไปอีกเช่นกันมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วน เก้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สองร้อยสี่สิบสี่ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบเก้า เท่ากับหนึ่งส่วนสองยกกำลังหนึ่งหลังจากนั้นนะครับพี่แบงค์ก็แค่ลองเอ่อกระจายกำลังหนึ่งเข้าไปก่อนละกันคือยกกำลังหนึ่งนะครับก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสองแล้วคูณไขว้ก็กลายเป็นสองเท่ากับ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สองร้อยสี่สิบสี่ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบเก้า ย้ายข้างกลับมาลบก็เลยกลายเป็น เก้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สองร้อยสี่สิบสี่ เอ็กซ์ บวก ยี่สิบเจ็ด เท่ากับศูนย์อยู่ถูกไหมครับหลังจากนั้นแยกตัวประกอบตัวนี้นะเอ่อเราต้องการให้มันบวกลบกันให้ได้สองร้อยสี่สิบสี่แต่พี่แบงค์รู้ว่าเก้าคูณยี่สิบเจ็ดเนี่ยได้สองร้อยสี่สิบสามเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์เลยแยกตัวประกอบออกมาเป็นรูปนี้แล้วก็หนึ่งเพราะฉะนั้น x ในที่นี้ก็คือหนึ่งส่วนเก้ากับ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งปรากฏว่าเป็นไงครับมันได้หนึ่งส่วนเก้ากับยี่สิบเจ็ดตรงกับโจทย์ไหมเอ่ยตรงเลยข้อนี้หนึ่งส่วนเก้ากับยี่สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นจริงๆข้อนี้จะตอบช้อยหนึ่งได้นะครับทีนี้พี่แบงค์บอกว่าโดยส่วนตัวก็คงอาจจะต้องมีการตรวจคำตอบด้วยว่าหนึ่งส่วนเก้ากับยี่สิบเจ็ดเนี่ยใช้ตามเงื่อนไขต่างๆได้ไหมก็คือเราบอกว่าต้องเอาลงไปตรวจดูแล้วมันมีการว่าหลังล็อกนั้นติดลบหรือเปล่า นะครับ ซึ่ง ข้อนี้เนี่ยในการตรวจสอบคำตอบเนี่ยถ้าเอาลงไปแทนค่าแล้วนะครับ จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเลย โอเค <coughs> ทีนี้พี่แบงค์ลองมาเช็ค choice สองให้ดูด้วยละกัน ก็คือจะทำให้ดูทุก choice ละกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอลบเคลียร์ที่แป๊บหนึ่ง นะครับ choice สองนะครับ เราบอกว่ามันคือสอง log x บวกหนึ่งฐานสอง ลบกับ log x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวก สี่สิบเอ็ด ฐานสอง มีค่าเท่ากับหนึ่งอยู่ นะครับ ในข้อนี้หลักการพื้นฐานของเราเราบอกว่าเวลาที่เราจะ แก้สมการล็อก เราควรจะทำให้มันเป็นตัวเลข เดียวกัน ซึ่งตอนนี้มันเป็นฐานสองเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มันมีเลขหนึ่งตัวนี้อยู่ สามารถสร้างทางเลือกของมันได้ก็คืออาจจะแปลงให้มันกลายเป็นล็อกสองฐานสอง หรือถ้าเราไม่แปลงเราก็ทิ้งไว้เฉยๆตัวเดียว แล้วเราก็รวมฝั่งนี้ให้มันกลายเป็นก้อนก้อนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยปลดล็อก ทำได้ทั้งสองแบบนะครับ ในข้อนี้พี่แบงค์เลือกที่จะ ใช้เรื่องของ การทำให้มันเป็นก้อนเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยปลดละกันนะครับ เราบอกว่า กฎของล็อกเนี่ยเวลาเราเห็นตัวติดลบตรงนี้เนี่ยเราสามารถนึกถึงล็อก m ฐาน a ลบกับล็อก n ฐาน a มีค่าเท่ากับล็อก m ส่วน n ฐาน a ได้ ซึ่งถ้าพี่แบงค์บอกอย่างนั้นนั่นหมายความว่า เราสามารถรวมให้มันเป็นผลหารได้ แต่ตอนนี้มันมีสองตัวข้างหน้าอยู่ เลยเตะกลับขึ้นมาก่อน จึงกลายเป็นว่าตัวนี้กลายเป็นล็อก x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองฐานสอง ลบกับล็อกของ x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวก สี่สิบเอ็ดนะครับฐานสองเท่ากับหนึ่ง ตัวนี้ ถ้ารวมแล้วนะครับมันก็เลยกลายเป็นล็อกของ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ส่วนด้วย x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวก สี่สิบเอ็ด ฐานสองเท่ากับหนึ่ง แล้วปลดล็อกฐานสองตัวนี้โดยการเตะผลักขึ้นไปข้างอีกข้างหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยออกมากลายเป็นเอ่อ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวก สี่สิบเอ็ด มีค่าเท่ากับสองยกกำลังหนึ่ง แล้วตัวนี้พี่แบงค์กระจายกำลังสองสมบูรณ์ออกมาก็คือกลายเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับสองคูณกับ x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวก สี่สิบเอ็ด ปรากฏว่าตัวนี้นะครับก็คิดเลขต่อไปเรื่อยๆคราวนี้กลายเป็น step ปกติแล้ว ใช่ไหมครับ ก็คูณสองแจกแจงเข้ามา แล้วก็ย้าย x กำลังสองกลับมาลบกัน x กำลังสองกับ สอง x กำลังสองก็เหลือ x กำลังสองเดียว สอง x กับ ยี่สิบแปด x ก็เลยเหลือลบ สามสิบ x แล้วก็หนึ่งกับ แปดสิบสอง ก็เลยได้กลายเป็นบวก แปดสิบเอ็ด แยกตัวประกอบนะครับ มันก็คงจะกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด กับ สาม เท่ากับ ศูนย์ อยู่ แปลว่า x เลยได้ ยี่สิบเจ็ด กับ สาม ซึ่งในข้อนี้นะครับ เอ่อ เรา เราเห็นชัดๆนะครับว่ามันมี ยี่สิบเจ็ด กับ สาม แต่ในความเป็นจริงก็เหมือนเดิมนะครับ มันต้องตรวจคำตอบโดยการแทนค่าเข้าไปก่อน ดูซิว่ามันมีตัวใดติดลบหรือเปล่า อย่าง ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเห็นชัดเจนว่ามันไม่ติดลบหรอกครับ แล้วก็ สาม เนี่ยวงเล็บแรกก็คงไม่ติดลบ แต่วงเล็บที่สองเนี่ยก็อาจจะต้องตรวจสอบให้ดี แต่ถ้าตรวจแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ติดลบเหมือนกัน ก็จะไม่เกิดปัญหาพวกนี้ แต่มันก็ไม่ตรงกับคำตอบของโจทย์อยู่ดี โจทย์ของเราคือ ยี่สิบเจ็ด กับ หนึ่งส่วนเก้า นะครับ เพราะฉะนั้น choice สองก็ยังตัดทิ้งไป ทีนี้มาถึง choice สาม โอเค ขอเคลียร์ที่ตัวนี้นิดนึง choice สามคืออะไรอยู่ครับ สาม ยกกำลัง หนึ่ง บวก square root x กำลังสอง ลบ แปด x ลบ ห้า บวกกับ สาม ยกกำลังสอง ลบ square root x กำลังสอง ลบ แปด x ลบ ห้า เท่ากับ ยี่สิบแปด ซึ่งถ้าคนทำโจทย์เรื่อง Expo มา เพียงบอกว่าถ้ามีการบวกกันหรือการลบกันของตัวแปรเนี่ย ถ้ามีตัวเลขอย่างนี้อยู่ ให้แยกออกมาก่อนเลยถูกไหมครับ กลายเป็นเราสามารถแยกออกมากลายเป็น สามกำลังหนึ่ง คูณอยู่กับ สาม ยกกำลัง square root x กำลังสอง ลบ แปด x ลบ ห้า กับตัวนี้คือกลายเป็น สามกำลังสอง ยกกำลังติดลบ ตัวนี้คือกลายเป็นตัวส่วน สาม ยกกำลัง square root x กำลังสอง ลบ แปด x ลบ ห้า เท่ากับ ยี่สิบแปด ซึ่งถ้ามาถึงตรง trick ตรงนี้เราก็มองให้มันคือ trick A ป่ะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ตัวแรกนี้ก็คือ สาม a บวก สามกำลังสองคือ เก้า ส่วน a เท่ากับ ยี่สิบแปด เอา a คูณตลอดก็เลยกลายเป็น สาม a กำลังสอง บวก เก้า เท่ากับ ยี่สิบแปด a แล้วก็ย้ายข้างกลับมาลบธรรมดา ก็กลายเป็น สาม a กำลังสอง ลบ ยี่สิบแปด a บวก เก้า เท่ากับ ศูนย์ แยกตัวประกอบ สอง วงเล็บนะครับ ก็เลยกลายเป็น สาม a a เก้า หนึ่ง แล้วก็ลบทั้งคู่ แปลว่า a เดียวมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามหรือไม่ก็ a เดียวมีค่าเท่ากับเก้านะครับ ซึ่งนั่นบอกว่า a เนี่ยมันคือสามยกกำลัง square root x กำลังสองลบ แปด x ลบห้าอยู่ แต่มันเท่ากับหนึ่งส่วนสามเนี่ยคือสามยกกำลังลบหนึ่งกับสาม เก้าเนี่ยคือสามกำลังสองดังนั้นนั่นหมายความว่า square root x กำลังสองลบ แปด x ลบห้ามีค่าเท่ากับลบหนึ่งหรือไม่ก็เท่ากับสองเท่ากับลบหนึ่งเป็นไปไม่ได้ครับ ถูกไหมครับ โอเค ทีนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่อันขอเคลียร์ที่ตรงนี้หน่อย แล้วก็ออกมาต่อก็คือยกกำลังสองสองข้าง มันคือ x กำลังสองลบ แปด x ลบห้าเท่ากับสองกำลังสองได้สี่ย้ายค่าสี่กลับมาลบ ก็เลยกลายเป็น x กำลังสองลบ แปด x ลบเก้าเท่ากับศูนย์แยกตัวประกอบตัวนี้คือ x ลบเก้า x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ดังนั้น x เลยมีค่าเท่ากับเก้าหรือลบหนึ่งนะครับ ก็จริงๆข้อนี้มีเงื่อนไขเรื่องของภายใต้รูทอีกทีนึง แต่ก็คงไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเก้ากับลบหนึ่งเนี่ยชัดเจนเลยว่ามันไม่ใช่คำตอบแน่นอน โอเค สุดท้ายละ choice สี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ จริงๆ ตอบ choice หนึ่งก็ได้แล้ว แต่ว่าเราตรวจให้ละเอียดละกัน choice สี่เราบอกว่า เอ๊ะเมื่อกี้ได้เก้ากับลบหนึ่งใช่ป่ะ โอเค choice สี่คือ log สามฐาน สาม x บวกกับ log สาม x ฐาน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ตัวนี้คือสามยกกำลังสามอันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็บวกกับสี่ส่วนสามเท่ากับศูนย์ทีนี้สามตัวนี้เตะมาข้างหน้าก่อนละกันนะครับ ก็เลยกลายเป็น log สามฐาน สาม x บวกหนึ่งส่วนสาม log สาม x ฐานสามบวกกับสี่ส่วนสามเท่ากับศูนย์ทีนี้เราจะนึกถึงกฎอะไรดี ตัวนี้เห็นชัดเจนว่ามันกลับเศษส่วนกันอยู่ เรามีกฎว่า log m ฐาน a มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน log a ฐาน m ทีนี้เราจะเปลี่ยนตัวไหนดีล่ะครับ ปกติเลยนะครับ เราจะให้ตัวแปรอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวแปรที่ไปอยู่ข้างล่างเนี่ย เราเลยจะกลับเศษส่วน ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วน log สาม x ฐานสามบวกกับหนึ่งส่วนสาม log สาม x ฐานสามบวกด้วยสี่ส่วนสามเท่ากับศูนย์และหลังจากนั้นพี่แบงก์ก็ใช้ทริค a เหมือนเดิมครับ มองก้อนนี้ทั้งก้อนเป็น a เพราะฉะนั้นตอนนี้เลยได้กลายเป็นหนึ่งส่วน a บวกหนึ่งส่วนสาม a บวกสี่ส่วนสามเท่ากับศูนย์เอา สาม a คูณตลอด ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสามบวก a กำลังสองบวก สี่ a เท่ากับศูนย์ เรียงลำดับพจน์ก่อนละกัน มันคือ a กำลังสองบวก สี่ เอ ลบสามเท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบนะครับ เอ่อไม่ขอโทษครับไม่ใช่ลบสามบวกสามนะครับ แยกตัวประกอบมันคือ a บวกสามแล้วก็ a บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์แปลว่า a มีค่าเท่ากับลบสามหรือลบหนึ่ง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น a คือ log สาม x ฐานสาม มีค่าเท่ากับลบสามหรือลบหนึ่งอยู่ แปลว่า สาม x มีค่าเท่ากับสามกำลังลบสามกับสามกำลังลบหนึ่ง ดังนั้นนั่นหมายความว่า สาม x สามกำลังลบสามคือหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด สามกำลังลบหนึ่งคือหนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้น x เดียวเลยได้เท่าไหร่อยู่ครับ x เดียวย้ายสามลงมาหาร สามคูณกับยี่สิบเจ็ดเลยเหลือแปดสิบเอ็ด สามคูณกับสามก็เลยกลายเป็นเก้าเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด กับหนึ่งส่วนเก้า ก็ไม่ตรงกับคำตอบของโจทย์เลยนะครับยังไงก็ตามข้อนี้ตอบข้อหนึ่ง ข้อนี้เป็นข้อที่ทำยาวนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ความรู้เรื่องล็อกกับเรื่อง Expo ในการแก้สมการเนี่ยแทบจะทุกเรื่องเอามาผสมกัน นะครับก็เป็นการเช็คไอเดียพื้นฐานนะครับโอเคครับตอบช้อยหนึ่งนะครับ